การเต้นรำแห่งดวงจันทร์ สำรวจความลับของข้างขึ้นข้างแรม คุณเคยมองท้องฟ้ายามค่ำคืนแล้วสงสัยหรือไม่ว่าทำไมดวงจันทร์ของเราถึงดูเปลี่ยนรูปร่างเสมอ บางครั้งมันเป็นเพียงเสี้ยวบางๆ และบางครั้งมันก็กลายเป็นวงกลมเต็มดวง สว่างไสวกระจ่างทั่วท้องฟ้าและในบางคืนก็หายไปจนเหมือนไม่มีดวงจันทร์อยู่เลย สิ่งนี้ราวกับเป็นการเต้นรำแห่งดวงจันทร์ที่สะท้อนความงดงามและความลึกลับของจักรวาล แต่รู้หรือไม่ว่า เบื้องหลังการเต้นรำนี้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่ สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก็คือดวงจันทร์ไม่ได้เปล่งแสงด้วยตัวของมันเอง แสงสว่างที่เรามองเห็นมาจากแสงของดวงอาทิตย์ที่สะท้อนพื้นผิวของดวงจันทร์กลับมายังโลกเรา ดังนั้นเมื่อเรามองเห็นดวงจันทร์เหมือนกับเปลี่ยนรูปร่างในแต่ละคืน สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ คือผลกระทบจากการเปลี่ยนตำแหน่งของดวงจันทร์ในวงโคจรรอบโลก และมุมของแสงอาทิตย์ที่กระทบกับมัน ดวงจันทร์จะหมุนวนรอบโลกอยู่ในวงโคจรที่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า วัน หรือที่เราเรียกกันว่า เดือนจันทรคติ การโคจรนี้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม ซึ่งประกอบไปด้วยระยะต่างๆที่น่าสนใจ เมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ในแต่ละคืน พื้นที่ที่แสงจากดวงอาทิตย์กระทบและสะท้อนมายังโลกก็จะเปลี่ยนไป ทำให้เรามองเห็นรูปร่างของแสงที่แตกต่างกัน จุดเริ่มต้นของการเต้นรำแห่งดวงจันทร์คือระยะ ดวงจันทร์ใหม่ หรือนิวมูน เมื่อดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ด้านที่มืดของดวงจันทร์จะหันเข้าหาโลก ผลที่ได้คือเราแทบจะมองไม่เห็นดวงจันทร์บนท้องฟ้าในยามค่ำคืนเลย เป็นช่วงเวลาแห่งความมืดมิดที่ดวงจันทร์คล้ายกับหายตัวไป หลังจากผ่านดวงจันทร์ใหม่ไปสักพัก เราจะเริ่มมองเห็นเสี้ยวเล็กๆของแสง ซึ่งเราเรียกว่าระยะ พระจันทร์เสี้ยวข้างขึ้น หรือ waxing crescent แสงที่เราเห็นจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นทุกคืนเหมือนกับดวงจันทร์กำลังเริ่มเผยตัวออกมา เมื่อดวงจันทร์โคจรมาถึงระยะครึ่งทางแรก เราเรียกมันว่า First Quarter Moon หรือดวงจันทร์ครึ่งแรก เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์สว่างเพียงครึ่งเดียวบนท้องฟ้า นี่เป็นจุดที่ดวงจันทร์เดินทางผ่านหนึ่งในสี่ของวงโคจรรอบโลกแล้ว หลังจากดวงจันทร์ครึ่งแรกดวงจันทร์จะเข้าสู่ระยะที่เรียกว่า Waxing Gibbous ในระยะนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่ของดวงจันทร์เริ่มสว่างไสวมากขึ้น มันให้ความรู้สึกเหมือนกับดวงจันทร์กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อไปสู่จุดสูงสุดของการเต้นรำ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย พระจันทร์เต็มดวง หรือฟูลมูนณจุดนี้โลกของเราจะอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์ทั้งดวงสว่างไสวได้อย่างเต็มตา ช่วงพระจันทร์เต็มดวง เปรียบเสมือนการแสดงเดี่ยวของดวงจันทร์กลางเวทีจักรวาล ที่มีแสงของดวงอาทิตย์เป็นตัวส่องสว่าง หลังจากการแสดงยิ่งใหญ่ของพระจันทร์เต็มดวง แสงของดวงจันทร์จะเริ่มลดลงซึ่งเราเรียกว่าระยะ Waning Gibbous ในระยะนี้ดวงจันทร์ยังคงใหญ่โตและมีแสงมากอยู่ แต่ส่วนสว่างจะเริ่มลดลงเล็กน้อยทุกคืน เมื่อดวงจันทร์เข้าสู่ครึ่งทางหลัง เราเรียกมันว่า last quarter moon หรือดวงจันทร์ครึ่งหลังโดยในระยะนี้แสงสว่างที่เราเห็นจะเป็นครึ่งดวงอีกครั้ง แต่กลับด้านจากดวงจันทร์ครึ่งแรก ระยะสุดท้ายของการเดินทางคือ Waning Crescent หรือพระจันทร์เสี้ยวสุดท้ายในระยะนี้เราจะเห็นเพียงเสี้ยวเล็กๆที่สว่างอยู่ก่อนที่ดวงจันทร์จะเข้าสู่ระยะดวงจันทร์ใหม่อีกครั้ง พระจันทร์เสี้ยวที่ค่อยๆเลือนหายไปบอกลาว่าการเต้นรำของดวงจันทร์ครั้งนี้กำลังจะสิ้นสุด ปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมทั้งหมดใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า วันในการเดินทางครบหนึ่งรอบ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ในแต่ละคืนสะท้อนถึงความงดงามและความเป็นระเบียบของธรรมชาติ วัฏจักรแห่งดวงจันทร์นี้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่มนุษย์เราใช้กำหนดปฏิทิน วางแผนการเพาะปลูก สร้างเทศกาลและยังเป็นหัวใจของนิทานและตำนานในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก ในคืนต่อไปที่คุณมองขึ้นไปยังท้องฟ้า ลองสังเกตดูว่าดวงจันทร์อยู่ในระยะไหนของวงจรข้างขึ้นข้างแรม และลองติดตามความเปลี่ยนแปลงในคืนถัดไป ดวงจันทร์อาจดูเหมือนห่างไกลและลึกลับ แต่ในความเป็นจริงมันคือเพื่อนร่วมทางของโลกใบนี้ที่คอยเตือนเราถึงความมหัศจรรย์ของจักรวาล อย่าลืมที่จะปล่อยใจให้เปิดรับเรื่องราวของดวงจันทร์ และนำแรงบันดาลใจจากมันมาเติมเต็มการเรียนรู้ของคุณ นี่คือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดของดวงจันทร์ที่รอให้เราออกสำรวจในค่ำคืนถัดไป